สามหกห้า Selection สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับผมกับนี่เลยครับผมเชือกกระโดดไร้สายนะครับ ปกติเนี่ยเราจะกระโดดเชือกเนี่ยเราต้องมีพื้นที่ใช่ไหมครับผมในการออกกำลังกาย แต่นี่เลยไม่ต้องใช้พื้นที่นะครับผมกระโดดแบบไร้สายนะครับใช้งานง่ายด้วยครับผมเพียงเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีลูกเล่นเนี่ยกันหลากหลายรูปแบบมากมายเลยทีเดียวนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมยังสามารถกระโดดแบบมีสายด้วยนะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนหรือ custom ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเชื่อมต่อของตัว New Jump Rope นะครับผมขั้นตอนแรกครับก็ให้เราเปิดเครื่องก่อนนะครับผมในการกดปุ่ม power ที่อยู่ทางด้านล่างนะครับผมก็เป็นตัวที่มีช่องชาร์จของตัว Type C นะครับตัวนี้นะครับผมอ่าอีกตัวนึงเนี่ยจะไม่มีช่องชาร์จเนาะก็เราก็จะไปเป็นการเหวี่ยงควบคู่ไปเฉยๆนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับผมหรือ add device นะครับผมและเราก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปด้านในก่อนนะครับผมในการที่เราจะเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับปกติเนี่ยเราจะใช้ได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบไม่เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันอย่าง manual เนี่ยคือเราเหวี่ยงไปจำนวนกี่ครั้งนะครับผมตรงด้ามจับเนี่ยก็จะมีการบอกแจ้งเตือนมาด้วยนะครับว่าเราหมุนไปทั้งหมดกี่รอบอย่างเมื่อกี้ผมหมุนไป แปด รอบใช่ไหมอันนี้ก็จะขึ้นมาประมาณ แปด ครั้งนะครับผมและต่อมาครับในการเชื่อมต่อเข้ามาในแอปพลิเคชันนะครับผมก็จะมีฟังก์ชันและลูกเล่นมากมายนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยก็คือจะมีโหมดต่างๆเนี่ยบอกตรงๆนะให้เลือกกันแบบเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าผมก็คือเชื่อมต่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมอ่าแล้วผมทำการกดออกนะครับมาที่หน้าแรกนะครับผมในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เชื่อมต่อมาแล้วเขาจะบอกสถานะแบตด้านบนนะครับผมบนแอปพลิเคชันนะครับจะมีบอกด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็จะมีการ test อุปกรณ์ก่อนนะครับผมในการหมุนอย่างเงี้ยต่างๆครับผมการ set up นะครับให้เป็นการคุ้นเคยกับอุปกรณ์นะครับโหมดด้านล่างนะครับผมขอข้ามตัว challenge ไปก่อนแล้วกันนะครับในการ free training นะครับผมในการออกกำลังกายในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือเป็นการหมุนว่าเราหมุนได้ทั้งหมดกี่รอบนะครับอย่างสมมติผมกด go นะมันก็จะเริ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บอ่ะผมก็จะเริ่มหมุนแล้วนะครับผมอ่ามันก็จะจับเวลาเป็นวินะครับผมอ่าเริ่มเลยว่าเราหมุนไปกี่วินาทีหรือหมุนไปกี่นาทีเนี่ยแหละครับแล้วก็จะบอกจำนวนครั้ง อย่างตอนนี้ผมก็หมุนไปอยู่ที่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า สิบ ห้า เอ็ด ห้า สอง ห้า สาม เสร็จปุ๊บผมจะกดหยุดเนี่ยก็กด pause นะครับผมคือหยุดเฉยๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราจะกดออกนะครับผมให้เรากดปุ่มเดิมเนี่ยค้างไว้นะครับก็จะเป็นการโหลดไว้และเสร็จสิ้นนะครับผมก็คือเราหมุนไปจำนวนทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผมกี่แคลอรี่ในการ burn นะครับและก็ยังสามารถแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับต่อมานะครับผมในการจับเวลาเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับผมก็จะมีการเลือกเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นกี่นาทีเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย หรือต่อมาด้านล่างนะครับผมก็เช่นกันนะครับในนับครั้งเนี่ยว่าเราจะออกทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ยอันนี้ก็สามารถเลือกได้ครับผมส่วนต่อมาครับ challenge ครับผมเราก็สามารถเลือก challenge ได้ครับว่าจะออกกำลังกายทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผมก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยครับ beginner ก็คือ ห้าสิบ ครั้งนะครับผมจนเพิ่มมาเรื่อยๆ สามร้อย ครั้ง หรือจะเป็นการจับเวลาเนี่ยก็มีให้เเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับในการออกกำลังกายนะครับผมผมก็เลือกเป็นในส่วนของตัว Free Training นะครับผมแล้วกดเริ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวางอุปกรณ์นะครับผมแล้วจะทำการหมุนนะครับผมก็จะดูตัวจอไปด้วยนะครับผมอ่ะผมก็จะเริ่มหมุนแล้วนี่ครับผมเชือกกระโดดครับอ่าปกติเนี่ยเราต้องกระโดดใช่ไหมแต่อันนี้เป็นการกระโดดแบบไร้สายนะครับผมทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกระโดดเลยนะครับปกติเนี่ยเรากลับมาจากที่ทำงานเนี่ยก็มืดแล้วใช่ไหมครับผมหรือสวนสาธารณะเนี่ยคือเราไปเนี่ยคือเราก็ไม่มีเวลาไปออกแล้วเนี่ยอยู่บ้านนะครับสามารถออกกำลังกายได้แบบง่ายๆโดยที่ว่าไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเลยนะครับผมเนี่ยครับก็ออกกำลังกายแบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะผมจะกดหยุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นแบบสายยาวนะครับผมก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยตรงตัวขั้วเขานะครับผมมีการดึงออกมาครับมีจะมีตัวล็อกนะครับผมที่ล็อกไปก่อนในชั้นแรกนะครับและต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการสอดสายคล้องอ้อมไปนะครับผมแล้วก็ปลดเพื่อเปลี่ยนสายเป็นแบบสายยาวนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ
ถ้าสนใจสินค้านะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับที่หน้าร้าน Central Westgate นะครับผม สามหกห้า Selection และช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ